สวัสดีค่ะขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษาคุณผู้ชมอยู่กับดิฉันดารณีโตรื่นค่ะ คุณผู้ชมคะบอร์ดจัดการศึกษาคนพิการตั้งอนุกรรมการทบทวนกฎหมายปรับพ.ร.บ.ให้มีความทันสมัยหนุนเด็กพิการมีอาชีพมีรายได้และมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ศาสตราจารย์ดร.นฤมล ภิญโญสินวัฒน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการส่งเสริมการจัดการศึกษาสำหรับคนพิการ ที่ประชุมได้มีมติเห็นชอบให้จัดตั้งคณะอนุกรรมการพัฒนาและทบทวนกฎหมายด้านการศึกษาสำหรับคนพิการโดยมีหน้าที่ในการทบทวนปรับปรุงและออกกฎหมายตามความเห็นจากการประเมินสัมฤทธิ์ผลเกี่ยวกับพระราชบัญญัติการจัดการศึกษาสำหรับคนพิการพุทธศักราช 2551 และที่แก้ไขเพิ่มเติม พ.ร.บ.การจัดการศึกษาสำหรับคนพิการผ่านทางระบบออนไลน์และการรับฟังความคิดเห็นในรูปแบบคณะทำงานประเมินผลสัมฤทธิ์ของกฎหมายเพื่อช่วยขับเคลื่อนการจัดการศึกษาสำหรับคนพิการได้อย่างก้าวหน้าและสอดคล้องกับบริบทที่เปลี่ยนแปลงไปในปัจจุบัน โดยส่วนใหญ่ค่ะเห็นควรปรับปรุงพ.ร.บ.การจัดการศึกษาสำหรับคนพิการเพื่อให้มีความทันสมัยและสอดคล้องกับบริบทที่เปลี่ยนแปลงไปอาทิ ในส่วนนิยามและคำจำกัดความในบางมาตราให้มีความชัดเจนและการปรับปรุงองค์ประกอบของคณะกรรมการต่างๆให้สอดคล้องกับการแบ่งส่วนราชการในปัจจุบันรวมทั้งทบทวนปรับปรุงและออกกฎหมายลำดับรองโดยเฉพาะการปรับปรุงกฎหมายให้มีฐานอำนาจในการจัดตั้งศูนย์การเรียนเฉพาะความพิการและหน่วยบริการการศึกษาสำหรับคนพิการประจำอำเภอค่ะ นอกจากนี้นะคะที่ประชุมยังรับทราบสถานะการเงินและการบริหารกองทุนส่งเสริมและพัฒนาการศึกษาสำหรับคนพิการสิ้นสุดเดือนกันยายน 2568 ว่ามียอดเงินคงเหลือประมาณ 15 ล้านบาทพร้อมเห็นชอบแผนการใช้จ่ายเงินกองทุนส่งเสริมและพัฒนาการศึกษาสำหรับคนพิการประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2569 ในวงเงินดังกล่าวแบ่งเป็นแผนใช้จ่ายงบดำเนินงาน 9.4 ล้านบาทเพื่อใช้ในการดำเนินงานติดตามและประเมินผลโครงการของกองทุนและแผนใช้จ่ายงบบุคลากรเพื่อเป็นเงินเดือนและเงินสมทบประกันสังคมจำนวน 5.6 ล้านบาทค่ะ ในการนี้ศาสตราจารย์ดร.นฤมล ภิญโญสินวัฒน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการได้มอบหมายให้นายชาญวิทย์มุนิกานนท์ที่ปรึกษารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการนายพิเชษฐ์โพภักดีเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ร่วมกันผลักดันเรื่องการเรียนร่วมระหว่างเด็กปกติกับเด็กพิการ โดยให้คัดเลือกโรงเรียนที่มีความพร้อมในการเปิดห้องเรียนร่วม ระหว่างเด็กปกติและเด็กพิการ เพื่อส่งเสริมศักยภาพด้านการศึกษาให้กับเด็กพิการ และสร้างความคุ้นเคยในการอยู่ร่วมกัน ระหว่างเด็กนักเรียนทุกคน รวมทั้งขับเคลื่อนการบูรณาการความร่วมมือ ระหว่างหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ในการสนับสนุนและช่วยเหลือด้านงบประมาณกองทุน ทรัพยากร สื่อการเรียนการสอนและบุคลากร เพื่อส่งเสริมให้การจัดการศึกษาสำหรับคนพิการ มีความครอบคลุมและเกิดผลอย่างเป็นรูปธรรมในทุกพื้นที่